รถธรรมดาสองห้าห้านะครับธนบุรีหลังสวน เข้าจอด PHOTHARAM นะครับ มารอดูกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะถ่ายขบวนสองห้าห้าและหนึ่งเจ็ดสองนะครับ ไม่รู้จะได้เปล่าครับ รอดูกันนะครับคลิปขบวนหนึ่งเจ็ดสอง รอดูคลิปขบวนหนึ่งเจ็ดสองนะครับ ถ้าได้เดี๋ยวจะลงนะครับ สองห้าห้านะครับมาแล้ว อัลสตอมนะครับ นาต้อมครับ หรืออัลสตอมเนี่ยแหละ สองห้าอัลสตอมครับ สี่สองสองหนึ่ง โอ้เลย ไปครับเดินไป
โปรดทราบที่นี่สถานี PHOTHARAM ที่นี่สถานี PHOTHARAM โปรดทราบในความประสงค์ที่จะลงที่สถานี PHOTHARAM ก่อนท่านลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าห้ารับส่งโดยสารจากสถานีธนบุรีไปทางสถานีหลังสวนค่ะมีตัวโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ครับเดินกัน ลูกออกยัง ครับเดินกัน เดินดูตู้ขบวนครับ น่าจะออกแล้วแหละเนี่ย เดี๋ยวจะออกแล้วครับวันนี้ใช้อัลสตอมนะครับ สี่สองสองหนึ่งทำขบวนอัลสตอมนะครับ ที่สองห้าห้า อัลสตอมสี่สองสองหนึ่งทำขบวนสองห้าห้านะครับวันนี้
โปรดทราบขบวนรถธรรมดาที่สองห้าห้า ออกจากสถานี PHOTHARAM จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเจ็ดเสมียนป้ายหยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีราชบุรีเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ครับ แล้ว